มื้อนี้เป็นเรื่องที่สำหรับปอมแปมคืออยู่ดีๆคลิปคลิปน้องเด้งขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคลิปอะไร ทุกคนมีใครเด้งมาหนูไหมคะวันนี้ คลิปที่เด้งขึ้นมาใน YouTube ปอมแปมปอมแปมเปิด YouTube ขึ้นมาแล้วก็เด้งคือคลิปตอนอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่น เป็นคลิปตอนนี้ล่ะมาออดิชั่นค่ะพี่น้องค่ะ เด้งขึ้นมาแบบ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อีหลาน้อยนะครับ เอฟ ซี น้องปอมแปมนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ เมื่อกี้นี้แอดมินนะครับนั่งเบิ่ง YouTube อยู่นะครับพอดีมีอ่าคลิปน้องปอมแปมนะครับน้องปอมแปมนะครับเด้งขึ้นมานะครับอ่าเพราะว่าแอดมินได้ไปกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เมื่อกี้น้องปอมแปมเพิ่นว่านะครับอ่าเพิ่นลงคลิปนะครับเพิ่นว่าอ่าพี่น้องนะครับ ผู้ใดได้คลิปอ่าน้องอุ๋งอิ๋งที่มาสมัครมือแรกเด้งขึ้นมาบ่ว่าซั่นนะครับ ปรากฏว่านะครับแอดมินก็ได้ได้คลิปนั้นคือกันครับเด้งขึ้นมาคือกันนะครับ ก็เลยตรงกับน้องปอมแปมพอดีนะครับอ่าอยู่ดีๆคลิปนั่นนะครับคลิปที่อีหลานะครับ มาสมัครหลังฮ้านมือแรกนะครับ แล้วก็มาออดิชั่นกับบอสโจนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ตรงกันกับน้องปอมแปมบอกเลยนะครับ ว่าของเพิ่นก็เด้งขึ้นมาคือกันว่าซั่นเพิ่นก็มาทำคลิปนะครับอ่าแอดมินก็เลยสิมาย้อนย้อนรอยนะครับย้อนเบิ่งนะครับ คลิปนั่นนะครับผู้ใดได้เบิ่งบ่ครับคลิปที่อีหลามาสมัครหลังเวทีนะครับ เบิ่งคลิปนั้นนะครับ ตอนนี้คนติดตามประมาณสี่ล้านแล้วว่าซั่นนะครับ คนบ่แม่นคนติดตามคนอ่าที่ยอดในการรับชมนะครับสี่ล้านวิวนะครับ เป็นคลิปที่อีหลามาออดิชั่นหลังเวทีนะครับ คลิปนั้นพี่น้องคงสิได้เห็นมาแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ประวัติศาสตร์นะครับของอีหลาคลิปหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ที่เพิ่นมาสมัครหลังเวทีนะครับ ที่เมื่อนั้นนะครับอีหลาใส่เสื้อขาวนะครับ แล้วก็อ่าแม่น้อยเพิ่นใส่เสื้อสีเขียวนะครับเมื่อนั้นนะครับยังจำได้ติดตานะครับ ครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี นะครับย้อนไปเบิ่งคลิปนั้นนะครับ
นั่งเลยครับ มาออดิชั่นครับทำหน้าที่นะครับ
ช่วงเพิ่นมาสมัครอ่าช่วงแรกๆเลยนะครับ มือแรกเลยนะครับสำหรับอีหลานะครับ มาสมัครหลังเวทีกับพ่อโจนะครับ ใส่เสื้อสีขาวนะครับแม่น้อยใส่เสื้อสีเขียวนะครับมือนั้นนะครับ เป็นคลิปประวัติศาสตร์นะครับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปของอีหลาคลิปนี้นะครับ เป็นมือแรกที่มาสมัครนะครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บอสโจก็พาขึ้นไปนะครับบนเวทีนะครับ ไปออดิชั่นนะครับไปลองประกอบดนตรีลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งอีหลานะครับขึ้นไปบนเวทีนะครับไหว้นักดนตรีนะครับไหว้อาจารย์นักดนตรีไหว้ แฟนเพลงนะครับที่อยู่หน้าเวทีนะครับ
เทปเสียง วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เกสปอร์ตนะครับพี่วงแล้วก็พ่อสิทธิ์นะครับอืม
รับไมค์จากพ่อโจก็ไหว้นะครับพี่น้อง
เอาง่ายๆนี่คือ
ศิลปินหลายๆคนนะครับหลังเวทีนะครับถึง ถึงกับยางออกมาเบิ่งนะครับว่าเสียงไผร้องนะครับ บอสโจถึงกับ เอ่ยปากเลยครับ
เสียง เสียงสั่นดีขนาดเลย
มื้อนั้นหน้าเวทีนะครับคนหลายนะครับช่วงออดิชั่นนะคนเต็มแล้วนะครับมื้อนั้นนะครับ เล่นอยู่ที่บ้านหนองคูนะครับ หมู่สี่นะครับ อีหลาเพิ่นอยู่หมู่ห้านะครับ ตั้งแต่มือแรกนะครับบอสโจเพิ่น ออดิชั่นนะครับรับเองนะครับ ฟังเองนะครับบอสโจเพิ่น ตั้งแต่มือแรกเลยนะครับสำหรับอีหลานะครับ การร้องการรำการเต้นอีหล่าเพิ่นก็ เคยเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนนะครับร้องอยู่บนเวทีนะครับหมอลำซิ่งนะครับเพิ่นก็พอโยกพอเต้นได้นะครับ ตามสไตล์อีหล่านะครับ
สวดสวด
บอสโจถึงกับพอใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเสียงอีหล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับฝากกดติดตาม ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ